วันหนึ่ง ณ เมืองเอมารีที่เคยสงบ ได้มีไวรัสชนิดหนึ่งกำลังแพร่กระจายไปทั่วเมือง ผู้คนในเมืองล้มป่วยเป็นจำนวนมาก แต่กลับมีเพียงสองคนนี้เท่านั้นที่ยังปลอดภัย
มีเพียงพวกเจ้าสินะ ที่สามารถช่วยเหลือเมืองที่ข้ารักได้ ข้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ ผู้ที่ถูกเลือกเอ๋ย เจ้าจงมาพบข้าที่ริมแม่น้ำในวันรุ่งขึ้นเถิด
ทำไมเมื่อคืนถึงฝันแปลกๆ จะว่าไปลองไปดูก็ไม่เสียหาย กักตัวจนเบื่อ อ้าว ข้าว เธอมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ
อรุณสวัสดิ์ก้อง เมื่อคืนเราฝันแปลกๆ มีคนบอกให้เรามาที่นี่
เอ๋ ฝันเหมือนกันกับเราเลยนี่
เหมียวเหมียว สวัสดีมนุษย์ ข้ามีนามว่าโอดัน องครักษ์ของเทพีเมอริอา พวกเจ้าเป็นผู้ถูกเลือกเพื่อช่วยเหลือเมืองเอมิลี่แห่งนี้ เหมียวเหมียว
มามาแมวยักษ์บินได้
ไม่ใช่นะ เมียว
แล้วพวกเราต้องทำยังไง
แล้วพวกเราต้องทำยังไง
มีเกาะที่มีชื่อว่าเกาะบีด ซึ่งเป็นเกาะที่มีแต่ไวรัสและเชื้อโรค แต่ที่นั่นมีดอกไฟซาร่าที่สามารถกำจัดไวรัสที่เมืองเอมารี ข้าจะมอบยาวิเศษเพื่อคุ้มกันพวกเจ้า จงนำดอกไฟซาร่ามาก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน เมียว เอ แล้วทำไมพวกเจ้ายังสุขภาพดีอยู่ล่ะ เมียว
เพราะเราดูแลตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เช่น เว้นระยะห่าง ใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ วัดอุณหภูมิ ตรวจหาไวรัส ไม่อยู่ในที่ที่แออัด
แล้วเราจะไปกันยังไง
เดี๋ยวข้าพาไปเอง เมียว ถึงแล้วละเกาะบีด กินยานี่ซะ แล้วรีบนำดอกไฟสล่ากลับมา เมียว
เรารีบไปกันเถอะ
เฮ้ย เดินหามานานแล้วยังไม่เจอเลย
แสงนั่นใช่หรือเปล่านะ
งั้นเรารีบไปเถอะข้าว นี่ใช่ไหม ดอกไฟเซอร่า
สวยมากเลย
เรารีบเอากลับไปดีกว่า
พวกเรามากันนานมากแล้วนะ จริงสิ ลืมดูเวลาเลย นี่กี่โมงแล้วล่ะ
ไม่นะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
เรารีบกลับกันเถอะก้อง
เมียว ได้ดอกไฟสล่ามาแล้วสินะ เอากลับไปสกัด แล้วแจกผู้คนกัน เมียว
ในที่สุดเมืองเอมารีก็กลับมาปกติอีกครั้ง
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะ